สวัสดีค่ะ มาพบกับมาม่ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาแชร์ไอเดียเมนูอาหารเย็นกันค่ะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำปีกไก่ผัดพริกขี้หนูค่ะ มาม่าทำออกมาแล้วอร่อยแล้วก็น่ากินมากๆเลยค่ะ เลยจะมาชวนเพื่อนๆทำกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนำกระเทียมสับนะคะ ไปเจียวให้เหลืองกันก่อนค่ะ พอกระเทียมเหลืองได้ที่แบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆตักขึ้นนะคะ พร้อมกับน้ำมันแล้วเหลือไว้แค่บางส่วนค่ะ จากนั้นเราจะนำพริกแดงโขลกลงไปผัดให้หอมค่ะ พอผัดจนพริกหอมดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ปีกไก่บนลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้มาม่าจะใช้เป็นไฟกลางค่ะ ผัดไปจนกว่าหนังไก่นะคะ จะเริ่มตึงขึ้นค่ะ พอหนังไก่เริ่มตึงสวยได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเติมน้ำลงไปค่ะ เราจะเติมน้ำอยู่ที่ประมาณเศษ1/3ของปีกไก่ค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆปิดฝาเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆประมาณ10นาทีค่ะ เราก็จะมาเริ่มผัดแล้วก็ปรุงรสกันค่ะ เราจะปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ตามด้วยซอสหอยค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดให้ผสมเข้ากันดีค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆขาดเค็มก็สามารถเติมน้ำปลาเพิ่มลงไปได้ค่ะ ชิมรสชาติให้ถูกใจนะคะ จากนั้นเราจะปิดฝาเคี่ยวต่อไปจนกว่าน้ำจะเริ่มงวดลงค่ะ พอน้ำงวดลงแบบนี้นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ปีกไก่ของเราสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมใบมะกรูดลงไปค่ะ จากนั้นเราจะผัดให้ใบมะกรูดเนี่ยมีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ จากนั้นเราจะมาเติมพริกขี้หนูลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมเจียว ผัดผสมให้พอเข้ากันนะคะ ได้แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แค่นี้เราก็จะมีปีกไก่ผัดพริกขี้หนูไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆกันแล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของมาม่านะคะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ